สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 วันนี้เรามาเรียนวิทยาศาสตร์น่ารู้กับครูจุ้มกันนะคะ เรายังอยู่กันในหน่วยที่ 2 นะคะ เรื่องการแยกสารผสม หัวข้อวิธีการแยกสารผสมนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการแยกสารผสมโดยการรินออกและการกรองในตอนที่ 2 นะคะ ตัวชี้วัดอธิบายและเปรียบเทียบการแยกสารผสม โดยการหยิบออก การร่อน การใช้แม่เหล็กดึงดูด การรินออก การกรอง และการตกตะกอน โดยใช้หลักฐานเชิงประจักษ์ รวมทั้งระบุวิธีแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันเกี่ยวกับการแยกสารนะคะ เรามาดูแผนภาพความคิดก่อนนะ เปรียบเทียบการแยกสารผสมโดยวิธีการรินออกกับการกรองนะคะ ด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นการรินออก ส่วนด้านขวาเนี่ยจะเป็นการกรองนะคะ เรามาดูการรินออกก่อนนะคะ การรินออกก็คือการที่เราค่อยๆเทของเหลวออกจากสารผสม โดยของเหลวไม่ต้องไหลผ่านอุปกรณ์นะคะ ส่วนการกรองทางด้านขวานะคะ คือการเทของเหลวออกจากสารผสมโดยให้ของเหลว ไหลผ่านอุปกรณ์การกรอง เช่น กระดาษกรองหรือผ้าขาวบางนะคะ ส่วนตรงกลางนะคะ คือสิ่งที่เหมือนกันนะในการรินออกกับการกรองนะคะ สิ่งที่เหมือนกันคืออะไร ทั้งการรินออกและการกรองนะคะ เป็นการแยกสารผสมของแข็งที่ไม่ละลายในของเหลวนะคะ อันนี้คือสิ่งที่เหมือนกันนะ มันคือสิ่งที่เหมือนกันของการรินออกและการกรองนะคะ จะอยู่ตรงกลาง เรามาสรุปสิ่งที่เข้าใจเป็นความรู้ร่วมกันนะคะ วิธีการที่เหมาะสมในการแยกสารผสมขึ้นอยู่กับลักษณะและสมบัติของสารที่ผสมกัน ถ้าองค์ประกอบเป็นของแข็งที่ไม่ละลายในของเหลว อาจใช้วิธีการรินออก การกรอง วิธีการแยกสารสามารถนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้ ต่อไปมาดูงานที่ 7 ที่นักเรียนจะต้องทำกันนะคะ ให้นักเรียนเขียนแผนภาพความคิด เปรียบเทียบการแยกสารผสม โดยวิธีการรินออกกับการกรอง งานนี้ให้ทำในกระดาษ A4 นะคะ วันนี้ครูจุ้มก็ขอจบการเรียนการสอนเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ